เปิดภาพชีวิตปัจจุบันของลือชา เรียกได้ว่าเป็นกระแสที่ตำนานอย่างลือชาได้เป็นข่าวชาวไทยที่อินชื่อปลายปลาทานที่เมื่อเกิดเมื่อวันที่สิงหาคม พศสองสี่แปดเจ็ด ที่ทำเอาบ้านหนึ่งบ้านมือหนึ่งที่จังหวัดลพบุรีที่อายุหกสิบหกแล้วก็ได้เข้าเรียนที่โรงเรียนหาศึกษาการจบจากการการศึกษาแล้ว แล้วก็สอนเอ็นบาราชีในตอนอายุสิบแปด สอบไม่แต่สอบไม่ติดและจึงย้ายไปที่อยู่จังหวัดลพบุรี ซึ่งเป็นสมุดชื่นชมแขกรับประทานที่จะมีชื่อเสียงที่ช่วยเหลือดูแลกิจกรรมครอบครัวของน้องสาว ซึ่งก็เป็นฟาร์มที่เป็นฟาร์มที่เลี้ยงงัวเลี้ยงสัตว์ทุกหน้าที่ช่วยกรีดวัวขายตอนเช้าแต่ก็ได้เข้าสู่วงการบันเทิง การแสดงด้วยการรับการติดต่อติดต่อจากกองกล้องถ่ายภาพยนตร์ให้ช่วยจัดหาสถานที่ที่อุปกรณ์ในการทำและที่จังหวัดราชบุรีและเนื่องจากที่เป็นผู้อยู่กลางกว้างขวางให้พื้นที่จึงที่ถูกรับเชิญช่วยให้เข้าสู่วงการจากเพชรไพโจ้นั่นเอง และแสดงอีกครั้งแรกในการภาพยนตร์เรื่องเข้ามาคนเดียวปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด และโดยก็สมบูรณ์สมฐานะว่าเป็นโอกาสที่ชาลีโฟนั้นเป็นคนเป็นเมืองไทยที่มีรูปร่างสูงใหญ่และรวมลาดเล้าเพชรนั้นก็เคยรับรางวัลเมฆท่ามมากๆถึงแปดรางวัลด้วยกันจากจากละครโทรทัศน์เนื่องจากต่างๆและภาพยนตร์สร้างชื่อเสียงอย่างเช่นภาพยนตร์เบาสองสมองเรื่องกองพันมหาเกตและก่อนกองพันมหาใหม่และในบทบาทนิจานั้นเธอเธอโดยในเรื่องเขาก็ได้รับเจ้าตัวนั้นลงทุนโกนหนวดและโชว์ใบหน้าที่เลี้ยงกะเก่าแก่หล่อเหลาที่เกิดมาดานที่ได้รับความนิยมอย่างเพิ่มมากขึ้นหนึ่งในผู้ชมไม่น้อยเลยค่ะซึ่งทำรับบทบาทที่ได้รับมีความลายคล้ายกันแกมีรายชื่อนำแสดงในทุกเรื่องในยุคแล้วการศึกษาระดับปริญญาตรีจากคนฐานะมนุษย์มหาตรีมหาวิทยาลัยและรวมคำแหนคำแหงที่ปริญญาโท มหาศาสตร์และบัญชี และเป็นปริญญาเอกและในฐานะ บุคคลที่จาก มหาวิทยาลัยนั้นเดียวกัน ด้านชีวิตครอบครัวและสมบัติตั้งแต่ก่อนเข้าสู่วงการบันเทิง มีบุตรทั้งสิ้นด้วยกันห้าคน และเป็นลูกชายหนึ่งคนและลูกสาวสี่คน และก็ได้มีบุตรสาวคนหนึ่งที่คือประทบ ประทับดาวนั่นเองกับคุณแพรวพรวรรณซึ่งก็เคยติดหนึ่งในสิบผู้ที่เข้าประกวดร้องเพลงจากในรายการ ทางช่องสามเทียม เทียมเมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบ เนื่องจาก ในการเป็นนักแสดงแล้วก็ยังมีกิจกรรมอาหารและชื่อชื่อร้านบันดาลบันดาลที่จังหวัดราชบุรีอีกด้วยและมีผลงานในฐานะหลังแกะบัตรยาทางช่องห้าและได้เริ่มเปลี่ยนบทบาทได้รับ ไปรับบทที่อาวุโส และสนุกมากขึ้น อย่างเช่นบทบาทพ่อซินเทนทอมคนสุดรักแป๊บพันเก่าและทางช่องเก้าและก็เคยมีโปรเจกต์ที่ต่างบางคนก็เชิญไปร้องเพลง ชาติดีไทยที่เป็นนักมวยท่ามกลางเวลานั้นมีการปกป้องกันแชมป์หนึ่งในกะในรายการสังคมฤทธิ์รีก็ได้สัมภาษณ์ว่านอกนอกเหนือจากกิจกรรมทุกๆประเภทแล้ว เขาก็ยังสนใจในการเล่นไก่ชนและก็ถึงขนาดที่ได้ ลงตำแหน่งที่เป็นนายสมาชิกที่พันไก่ชนได้ไทยนั้นที่เสริมในการเลี้ยงไก่ชน ซึ่งปัจจุบันนอกจาก ในการเลี้ยงเป็นนักแสดงแล้ว ยังมีกิจกรรมอาหารเสริมร้านด้วยและบุตรบรรดาที่ก็ยังที่จังหวัดราชบุรีอีกด้วยและด้วยความที่เขานั้นมีชื่อเสียงอยู่แล้วทำเอาให้ดูแลกิจกรรมครอบครัวของน้องๆและซึ่งก็มีฟาร์มเลี้ยงงัวอีกด้วยนอกนอกจากจะมีเป็นเจ้าของต้นต้นคองมืออายุมากๆแล้วใน ในโลกก็ยังเพิ่มพิสูจน์แล้ว สองร้อย ปี แล้วก็น่าจะเป็นต้นแรกที่ของประเทศไทยที่มี ต้นเดียวของยอดที่เข้ามาบ้านโสโปตำนานต้น ยุคสมัยอารยะแง จังหวัดพระดีกว่าทั้งสิ้นเขาก็ยังจะได้อัปเดตชีวิตที่ในการใช้ชีวิตเรียบง่ายเนอะท่ามกลางดินติดเด่นกลางละกลางสายอีกทั้งไม่เพียงแค่ ทำสวนทำไร่เท่านั้นก็ยังเข้ามาสนใจในการเล่นไก่ขนาดได้ตำนานแห่งการนายผสมพันธุ์ไก่ไก่ไทยและก็เสริมในการเลี้ยงไก่อีกด้วยงานนี้ในวงในวงตอนนั้นก็ยังไม่ชอบรับละครแต่ขอใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายดูแลครอบครัวมีความสุขแล้ว